สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้อยู่ที่ สระพังทองนะครับ วันนี้เรามาสังเกตการณ์ว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ในสระพังทอง เนื่องจากว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาล ลอยกระทงแล้วนะครับ ก็จะมีการประดับไฟตามที่ต่างๆ และที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดก็คือสระพังทองนั่นเอง ไปดูกันครับผม โอ้ยนะครับผม ว้าว สวยงามมากเลยนะครับ ไฟระโยงระยางนะครับผม ประดับแต่งด้วยซุ้มไก่นั่นเองนะ เทศบาลนครสกลนครนะ ประดับตกแต่งไว้รอในวัน ลอยกระทงนั่นเองนะ ซุ้มตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มไฟนะ ให้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นจุด เหมือนกับเป็นจุดที่ สามารถก็จะมาถ่ายรูปกันนะ ดูว่า เป็นเหมือน อ่าบ้านเป็นดาวนะ เป็นล้อมด้วย ดาว ไฟประดับ นะ โอ้สวยงามมากเลยทีเดียว ไฟในช่วงกลางคืนจะสวยนะ เพราะว่าไฟนี้ประดับตกแต่งไว้เพื่อรอ ในวันลอยกระทงนั่นเองนะ มาดูบ้านภายนอกกันนะครับผม โอ้โห นะ อ่ะเราเดินยาวเข้าไปเนาะ จะไปถึงด้านในเลย อ่ะ บริเวณสระนะ บริเวณสระอ่า บริเวณสระสระน้ำสระบางทองนะ อ่ะ ประดับตกแต่งนะครับผม ด้วยหม้อ หม้อแม่นาคนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ทีหม้อหม้อน้ำเอ้ยไม่ใช่หม้อน้ำสิเขาเรียกว่าหม้อดินนะ นะ เรามาดูครับไฟ ไฟในช่วงกลางคืนเนาะ นะครับผม โอ้ สวยงามมากเลยนะครับ หลากหลายสีสัน นะผู้คนก็จะมาถ่ายภาพกัน เซลฟี่ภาพ นะ โอ้ปีนี้จัดได้ใหญ่มากเลยนะครับผม ดูจากไฟนะครับผม ใช้งบประมาณในการ ติดไฟเนี่ยหมดเยอะพอสมควรนะ มีนกฮูกมีเสือ พิงแพนเตอร์ โอ้สวยงามมากยังติดตั้งไม่เสร็จนะยังคงมี สายฟงสายไฟ วางไว้เนื่องจากว่า ยังอยู่ในช่วงของการติดตั้งอยู่นะยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลยทีเดียวนะ งามมากเลยจุดนี้นะครับเป็นจุด ขึ้นสะพานนะครับผม ตามไปที่สะพานนะ มองจากจุดที่สะพานนะจะเป็นไฟ สวยงามนะ นี่ครับประดับด้วยไฟ แอล อี ดี อ๋อตรงนี้จะมีโคมลอยกลาง น้ำเลยนะ ติดโคมลอยกลางน้ำ
Only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
โอ้โหจุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากเลยนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ของสกลนครนั่นก็คือปราสาทผึ้งนะครับผม แล้วก็สัญลักษณ์อีกอย่างนึงก็คือพญานาคนะ เพราะว่าสกลนครเป็นเมืองแห่ง เมืองบาดาลนั่นเองนะ เป็นเมืองหนองหานล่มเนาะ ตำนานหนองหานล่มก็สกลนครนะครับผม เทศบาลนครสกลนครนะครับผม ทำได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight.